ครับพี่น้องครับสวัสดีครับมาวันนี้พามาชม ปั๊มน้ำนะครับเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์แล้วนะมิตซูบิชิ สองจุดสี่ แรงม้าดึงสตาร์ทเบาสี่จังหวะนะครับ มาพร้อมกับโข่งตัวใหญ่เลยเข้าออกหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบลิตรต่อนาทีนะครับหนึ่งนาทีได้หนึ่งร้อยสี่สิบลิตร เป็นปั๊มลักษณะหิ้วน้ำหนักก็หิ้วได้หิ้วได้ไม่ไม่มาก นะครับแล้วก็ สายตัวนี้ไม่ได้แถมนะกับนี่ไม่ได้แถมนะครับเป็นอุปกรณ์ในการจัดแสดง เบื้องต้นก่อนใช้งานเนี่ยเติมน้ำตรงนี้ให้เต็มก่อนอ่ะ เป็นสี่จังหวะนะเพราะนั้นหมายความว่าตัวนี้สตาร์ทได้ทั้งวันแบบนิ่มๆเลยเสียงไม่ดังโคงโคชินมือสองญี่ปุ่นราคา เอาไปแบ่งปันเบาๆนะฮะปกติขายอยู่ สี่พันแปดร้อย เอาไป สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทพอรวมส่งให้เรียบร้อย ประกันเครื่องให้หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ แล้วก็ดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเพราะว่า ตรงเศษมันก็คือค่าส่งนั่นแหละพี่ เอาลองดูลองดู นะครับ ดึงเบาๆมีสวิตช์ปิดเปิดนะฮะเปิด อ่า เครื่องนิ่มๆเลย เสียงมันไม่ดังฮะข้อดีของสี่จังหวะคือเสียงมันเงียบ อันนี้เดินเบาๆนะ มันมีกระต่ายกับเต่า เดินเบาๆ อ่ะลองเร่งดูครับพี่เจมส์ อ่า ประมาณนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบลิตรต่อนาที เหยียบน้ำ อ่านี่เดินเบาๆนะครับนี่เดินเบาๆ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะ ปั๊มอเนกประสงค์มิตซูบิชิญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะครับ สองจุดสี่ แรงม้า สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับพี่สวัสดีครับ